เออเออเออ
โอ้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 
จะเล่นเขาแล้วโอ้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 
เนี่ยโอ้โอ้โอ้ดูดิแอนดูดิ
เออทำไมอะลูก
อู้อู้อู้
เออ เออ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 
เอ้ ย
ดู
เนี่ย อันนี้ก็ยิ้ม เอาแม่เขาไปไหนมาให้
รุ่นเดียวกันเลยไหม
รุ่นเดียว
แก่แก่วัน
อ๋อ
แก่วันอันนี้ตัวใหญ่อะพ่อเขาใหญ่อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วแล้วแล้ว
โอ้
เออเออ
ยเก่ง เก่ง เก่ง
เออเออ
เออเก่ง ยืน
อย่าอย่า
อย่าอย่า
เออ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 อย่าทำเขานะ
อย่าทำเขานะฮะ
อุ้ยน้องร้องแล้วพี่ร้องแล้วลูกหนูเสียงดัง้อ่ะ
โอ เสียงดังเนาะ เสียงดัง
โอ้กลัวเหรอลูกที่บ้านไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม
หัวต่อแม่เขาอยู่แม่เขาไปไหนอะ
หนูน้องเนวา ไม่ทำกันนะลูก เนวา พี่เขากลัว
เสียงกลัวเสียงดัง
อืม อย่าทำเขาไม่เอาไม่เอาโอ้
อ้า ว
โห
โอ้ยอย่าตีน้องเนาะ
อย่าทำลูกไม่เอา
ไม่เอานะลูกนะ เนวา เนวา
อ่าอ่า
ตรงพระเรื่อยเลย
อืม โอ้
ไม่เอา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 
น้องสารจังเลย รูปหล่อ
ไม่เอาไม่เอาเนาะ
ทำไมซึมอย่างนั้นนะ <laughs> มอร์แกนทำไมซึมขนาดนั้น
ไม่เอา นะ เอาไปดูก่อนไม่เอาไม่เอาจ้าเอ๋
อือ อืม
โอ้แอลหยุดหลายวันเลยนะลูกหล่อ
ที่หยุดก็เรื่องเวลานั้นที่อยู่ใน อันนี้กันเล็กไปตลาดร่วมใจก็มีโต๊ะเดียวไปนั่งไม่ได้ ก็นั่งร้านนี้เลยเพราะว่าร้านนั้นไม่กินมาตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
อ๋อเอาแล้วไปนั่ง
เรื่องทอนเงิน
เออเออ
ให้ไปแล้วเขาว่าเราไม่ให้สิบห้าบาท
โอ้ ทำไม
เสียงนี่มันดีจริงๆเลยว่ะ
เวลาไม่ไม่มีเด็กไม่มีเพื่อนแล้วไม่มีเสียงเลย
สาวเนี่ย
เออ
ไม่มีเสียงเลย อ่า
เออ
ขู่ขู่
โอ้ยร้องไห้เลย
ขู่ น้องเขากลัว
โอ
โอ้้โดนขู่กลัว
เขากลัวลูกบอกให้พี่แอลเรียกลูกค้ามา
กลัว มันขู่
โอ้ยลูกร้องไห้
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเงียบเงียบไม่ต้องกลัวเนาะโดนตีเนาะ
โอ้ นี่มัน
เอาร้องตามกันไปแล้วไม่เอาแล้วร้องตามกันแล้ว
โอ้ไม่ร้องลูกโอ้ กลัว
ไม่ไหวหนู
โอ
กลั
้
กรี๊ดทำไมอะ
ว
ในวันหนู
ลูก
พี่เขาตกใจอะลูก
นี่เลย โอ้ไม่ใช่
ตกใจ
ยายอุ้มทำไมอุ้มเอา
อ๋อลองทำไมลูก หมดท่าผู้ชายหนุ่ม
<laughs>
โอ๊ย
จะยืนจะยืนแล้ว
ไม่ไม่เขาเขาคงตกใจเสียง โอ้ โอ้ทำไมลูกโอ้ย
ดูน้องเนยว่ะ
นี่แบ่งขนมน้อง
อ่ะอ่ะโอ้โหกลัวกลัวเนวานั่งก่อนเนวานั่งก่อน เนวานั่งก่อนลูก
โอ้ยยายยายไม่ไหวแล้วยาย
เออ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 
อ่าอ่าอ่าลองทำไมลูก
กลัวกลัว
โอ้ยกลัวอะไรน้องเนี่ย
กลัวน้องน้องเสียงดังอะ
น้องหนวดกระตี้